ต้นเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสิบ สถานการณ์ทางภาคเหนือของไทยทวีความรุนแรง หลังจากที่กลุ่มคอมมิวนิสต์ยุยงและสนับสนุนให้ชาวไทยภูเขาบางเผ่าโจมตีที่ตั้งของตำรวจตระเวนชายแดนที่ห้วยกวยโกรน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน การต่อสู้ในครั้งนั้นทำให้ตำรวจเสียชีวิตสี่นาย กองทัพภาคที่สามจึงเคลื่อนกำลังเข้าสนับสนุน แต่สถานการณ์กลับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ ชุดปฏิบัติการพิเศษของตำรวจตระเวนชายแดนเขตห้าถูกคอมมิวนิสต์ซุ่มยิงเสียชีวิตสามนายที่บ้านปางแกอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน รุ่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจถูกระดมยิงจากภาคพื้นทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บต้องนำเครื่องออกจากพื้นที่ทันที สองวันหลังจากตำรวจตระเวนชายแดนทั้งสามนายถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านปางแกสมรภูมิย่อยๆในอำเภอทุ่งช้างยังคงประทุอย่างต่อเนื่องเสียงปืนดังระงมยิงตอบโต้กัน ในคราวนั้นเองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งจากพระนครไปถึงกองอำนวยการปราบปรามที่ตำบลเชียงกลางอำเภอทุ่งช้างเพื่อทรงติดตามสถานการณ์และทรงเยี่ยมตำรวจทหารอย่างใกล้ชิด เจ้าหน้าที่ได้เข้ากราบบังคมทูลถวายรายงานว่ามีทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ตกค้างอยู่บนยอดเขาสี่นายยังไม่ได้นำตัวออกมารักษาพยาบาลเพราะขาดยานพาหนะ พระองค์จึงมีรับสั่งให้ส่งเฮลิคอปเตอร์ในขบวนเสด็จลำหนึ่งขึ้นไปรับทหารที่บาดเจ็บเหล่านั้นทันที พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อทหารตำรวจและข้าราชการทุกหมู่เหล่าที่ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงชีวิตเพื่อป้องกันประเทศชาติยังคงตราตรึงอยู่ในจิตใจเหล่าทหารนักรบสมรภูมิน่านอย่างไม่มีวันลืม ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่โรงพยาบาลน่านเพื่อทรงเยี่ยมเยียนและทรงติดตามอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บทุกคนอย่างใกล้ชิด โดยแววพระเนตรที่ทรงห่วงใยพร้อมมีพระราชปฏิสันถานด้วยและทรงซักถามถึงผลการรักษาพยาบาลกับแพทย์อย่างละเอียดทำให้ทหารตำรวจหลายนายเก็บความตื้นตันใจไว้ไม่ไหวถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา อีกครั้งหนึ่งก่อนที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนประชาชนในตำบลปอนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านกลุ่มผู้ก่อการร้ายใช้อาวุธปืนครกยิงเข้าไปในหน่วยที่ตั้งทหารใกล้พื้นที่ที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็มิได้ทรงงดพระราชกรณียกิจยังคงเสด็จพระราชดำเนินไปส่งเยี่ยมเจ้าหน้าที่ช่างการทางที่กำลังก่อสร้างทางน่านปอนต่อไป ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อทหารตำรวจและข้าราชการพลเรือนย่อมเป็นที่ประจักษ์ว่าจอมทัพไทยพระองค์นี้มีพระราชปณิธานอันเด็ดเดี่ยวที่จะประทับอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเขาเหล่านั้น ไม่ว่าสถานการณ์จะร้ายแรงสักเพียงใด